ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทูตปากเอกตอนที่สอง พระเจ้านรบดีสดับถ้อยของทูตผู้เฒ่าชาวตองอู ลำดับความโยงมาแต่ต้นกระทั่งเผยความในอันเกี่ยวแก่พระราชธิดา มาดว่าจะเป็นความจริง พระเจ้าแปรอดอางขนางข้างในพระทัยเสียไม่ได้ ดังว่าตาขยีกล่าวยันรอยโวสำหรับคำแย้งเสียทุกลู่ทุกทางแล้ว พระเจ้าแปรจะยอมฟังความกระนั้นเล่า ก็เหมือนว่าจะยอมจำนนแก่คำของตาขยี ครั้นหมดหนทางเจรจาด้วยแล้ว พระเจ้าแปรก็แซงใส่พระพักตร์พิโรธ กริ้วเอาตาขยีโดยไม่ได้แสดงเหตุผล แล้วเร่งพนักงานพาคนผู้นั้นออกไปเสียจากที่เฝ้า พอพนักงานเข้าคร่าแขน ตาขยีก็หัวเราะแล้วว่า เราอายุปูนนี้แล้ว ความตายนับวันก็นับใกล้เข้ามา แต่ทว่าบัดนี้จะตายเพราะน้ำมือชาวแปรนี้เป็นบุญนัก พระเจ้านรบดีและที่ปรึกษาก็ชุมนุมอยู่ณที่นี้ จงจำคำข้าพเจ้าเป็นสำคัญไว้ ข้าพเจ้าเป็นทูตของบุเรงนองนายทัพตองอู ฉะนั้นถ้าบัดนี้ข้าพเจ้าจะตายเพราะชาวแปรแล้ว เดือนหน้า กลางเมืองหรือที่สำคัญแห่งใดแห่งหนึ่งในเมืองนี้ จะมีพระสถูปเจดีย์ก่อขึ้นใหม่อีกแห่งหนึ่ง และในสถูปนั้นบุเรงนองจอมโยธาตองอูจะบรรจุอัฐิตาคยีนี้ไว้เป็นแน่แท้ ทูตเฒ่าเจรจาได้เพียงแค่นั้น พระเจ้าแปรก็โบกพระหัตถ์เร่งให้เอาตัวออกไป และกำชับให้พนักงานราชมันจำเครื่องครบไว้ก่อน และตาคยีออกไปพ้นที่นั่งแล้ว พระเจ้าแปรอับอายในคำของตาคยี จึงหันมาว่าแก่อุปราชเมืองแปรว่า ดูหรือรานองท่านสู้สงบฟัง ท่านนั้นก็มีสติปัญญาสามารถต่อคารมด้วย กลใดมานิ่งให้ตาคยีกระเหรี่ยงเชื้อตองอูผู้นี้มาคูขันเอาต่อหน้า รานองจึงว่า ตัวข้าพเจ้าเองนั้นไม่ได้รักเสมอด้วยเมืองแปร พระเจ้าอยู่หัวฉงนคำรานองก็ถามว่า ท่านกล่าวประหนึ่งคำอัดดังนี้หมายถึงสิ่งใดหรือ อุปราชผู้เฒ่าก็ว่า อันวิธีจะตีคารมโอ้อวดฝีปากกัน เพ่งเล็งแต่การข้างชนะเป็นใหญ่นั้น มิใช่เป็นงานยาก แต่การพูดเพื่อชนะทั้งนั้น สมควรแต่เป็นเรื่องสนุก ฝ่ายใดเจรจากลับสิ่งข้างเลวว่าเป็นดีได้ ก็เป็นที่ยกย่องกันในเนื้อคารม ส่วนการจะโต้กับทูตตองอูนี้ พระเจ้าอยู่หัวผู้ประเสริฐจงรำลึกซะก่อน ว่าเราโต้เพื่อการใดเป็นเดิมพัน ตาขยีว่าข้างแปรไม่ควรแตกกับตองอู ฉะนั้นข้าพเจ้าจะเอาชนะก็ต้องว่า สมควรเป็นอย่างยิ่ง ที่แปรจะแตกสัมพันธ์กับตองอูเสีย สมมุติเอาว่าข้าพเจ้าตอบคำชนะ แล้วแปรสมควรแตกกับตองอูจริง ความฉิบหายนั่นแล้วจะเกิดกับแปร ตาขยีเจรจาโดยคารมนั้นจริงแล้ว แต่เนื้อความของตาขยีให้จะไร้เสียซึ่งความจริง ข้าพเจ้า มิอาจจะเจรจาหมายเอาชื่อแก่ตัว มาพูดข่มขู่ทูตตองอูเสียได้ คำนั้นจะมีคนสรรเสริญก็แต่ชื่อตัว ส่วนเมืองมาตุภูมินั้นจะยับลงเพราะทหารตองอู พระเจ้าแปรจึงว่ารานอง ท่านก็เห็นข้างว่าจะผูกมิตรด้วยตองอูหรือ อัครอมาตย์ผู้นั้นก็ว่า อันความเห็นชอบนั้น ไม่ใช่เพิ่งเห็นเมื่อได้ฟังคำตะขยีแล้ว เมื่อก่อนตะขันบุญยีจะยกทหารไปสมทบช่วยหงสาวดี ข้าพเจ้าก็ทักท้วงอยู่ เพราะข้าพเจ้านี้เพ่งเล็งไปไกล มิใช่อาลัยสริงคารและอิสริยยศแห่งตนถ่ายเดียว ยังมองไปถึงความสมบูรณ์พูนสุขแห่งอาณาประชาราษฎร์แปรทุกผู้ด้วย จึงเห็นสมควรจะเป็นมิตรกับตองอูไว้ มาดว่าลืมเรื่องศัตรูภายนอกเสีย เมืองแปรนี้ก็จะดำรงเอกราชแท้ไปได้อีกไม่นาน ทั้งนี้พระราชกุมารในเศวตฉัตรแปรหามีไม่ องค์พระเจ้าอยู่หัวถึงสวรรยาภิบัติแล้ว มีแต่ละแม่กุสุมาเล่า เมืองแปรจะได้วีรบุรุษใดครอง แม้นมิตกเป็นของหัวเมืองข้างเคียง เป็นต้นเมืองตองอู เมืองอังวะ เมืองหงสาวดี ก็จะตกแก่ชาวแปรคนใดคนหนึ่ง ที่ฆ่าฟันกันเอง ชนะแล้วตั้งตัวเป็นใหญ่ ราชบัลลังก์แปรเบื้องหน้า จึงโคลงคลอนเหมือนตั้งอยู่บนพื้นทราย ฉะนั้นถ้าเราจะคบหงสาวดี ก็ต้องดูว่าหงสาวดีมั่น แต่นี้เล่าหงสาวดีเห็นว่ามิมั่นเสมอตองอู อีกสถานหนึ่ง ราษฎรแปรทั้งปวง ก็นิยมชาวตองอู ข้าศึกผู้เที่ยงตรงและมีคุณแก่ตัวอยู่ มิหนำซ้ำ บัดนี้แต่ละแม่ผู้มีสายสนิทในราชวงศ์แปร ก็ปลงใจแก่ชาวตองอูคู่พิศวาสเดิมแล้ว เบื้องหน้าเมื่อบุญพระเจ้าอยู่หัวสิ้น หากเราคบข้างหงสาวดีจะถือเป็นญาติ ไหนเลยจะยอมวางมือจากแปร รังแต่จะฮุบเอาเป็นแผ่นดินของตัวเสีย ฝ่ายตาละแม่อยู่ข้างบุเรงนองเล่าก็จะคิดการเอาเมืองพระราชบิดาคืน เบื้องนั้นเลือดในอกพระเจ้าอยู่หัวท่านจะได้ร้อน แล้วยังชาวแปรทั้งปวงจะได้ร้อนอีก เหมือนว่าปลูกเรือนแล้วยักรื้อไม่จบกว่าจะได้เป็นรูปเรือนสมความคิด เนื้อไม้ก็ช้ำสิ้นงาม ส่วนการจะคบข้างตองอู เหมือนลงรากเสามั่นแล้วไม่รื้ออีก ประกับไม้ใส่ฝา นับวันค่อยแต่งเสริมเติมก็จะได้รูปเรือนงาม อันหนึ่งหรือว่าจะข้างสุกเอาเผากินเราปัดไมตรี ตองอูจะจู่โจมเข้ามาต่อยุทธหักเอาเมืองเราไว้เป็นที่มั่น ในวันสองวันนี้เป็นแท้ แต่ถ้าเราปัดข้างหงสาวดี หงสาวดีทุกวันนี้ เหมือนหนูได้กลิ่นแมว ก่นแต่รักรังตัวมั่นไว้ ไหนเลยจะกล้ามาต่อศึกด้วยแปรดังนี้ไม่ว่าจะมองสั้นหรือมองยาว ก็ไม่สมควรที่จะก่อสงครามด้วยตองอูอยู่นั่นเอง โบราณอาจารย์ย่อมกล่าวไว้ว่า เมื่อใดการสงครามจะให้ผลสามประการ คือดินแดนหนึ่งมิตรหนึ่งและทรัพย์หนึ่ง เมื่อนั้นจึงควรทำสงคราม ก็แหละเราจะก่อสงครามด้วยตองอูนั้น ข้าพเจ้ามองไม่เห็นว่าเราจะได้สิ่งใดจากตองอู นอกจากเปล่าเปลืองตัว พระเจ้าอยู่หัวเมืองแปรสดับคำอัครอำมาตย์กระนั้น ก็คิดวนเวียนในพระทัยหนักอยู่เป็นครู่จึงว่า คำรานองท่านก็แปลอยู่ด้วยเหตุผลสมควรอยู่ แต่นี้ข้าพเจ้ามาครวญใคร่ดูอีกครั้งหนึ่งเล่า ความไม่สบายใจก็มีเป็นอันมาก ยกต้นเพราะหวังจะอดออมถนอมสุขให้คงอยู่แก่ประชาราษฎรแปร ข้าพเจ้าก็ยินดีด้วยชาวตองอูสืบมา จะว่าเป็นการผิดหรือถูกก็ตามใจเถิด แต่ว่าได้ทำการหลวมตัวไปแล้ว คือยอมเป็นมิตรแก่หงสาวดี ถึงให้ประขันพาคนไปต่อยุทธด้วยชาวตองอู แต่ครั้นบัดนี้ จะย้อนมาเป็นมิตรด้วยชาวตองอูอีกเล่า อนาถเอ่ย ชื่อข้าพเจ้านรบดี จะอื้อฉาวในทางชั่วอยู่กับพงศาวดาร อันคำรานองท่านนั้น งดงามด้วยผลและเหตุอันควรแล้ว แต่ความหมางในน้ำใจข้าพเจ้ายังมีอยู่ จะยอมตามความคิดท่านเล่า ดั่งว่าลิ้นไม่สมควรเป็นกษัตริย์ตามตัว เจรจาคำหนึ่งแล้วย้อนเอาคำอื่นมาเจรจาอีกซ้ำ จะดูหน้าคนทั้งปวงให้ชื่นในตากระไรได้ รานองก็หัวเราะเอาแล้วว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านมาบังเกิดละอายในเหตุอันมิสมควร หญิงแพทย์สยามิละอายฉิบหายกุลสตรีสิ้นละอายฉิบหาย สงฆ์โลภก็ฉิบหาย กษัตริย์ไม่โลภก็ฉิบหาย ลักษณะฉิบหายเกิดแก่คนสี่จำพวกมิได้เหมือนกันเป็นดังนี้ กษัตริย์ชาตินักรบ ย่อมเกิดมาเพื่อรักษาดินแดนสมบัติแห่งตัวและรุกเอาดินแดนของผู้อื่น กษัตริย์โลภนั่นแล้วพระสกนิกรในปิตุภูมิตนจึงจะพ้นจากการเบียดเบียน ก็นี่พระองค์ยังไม่ต้องโลภถึงล่วงสิทธิผู้อื่น เพียงแต่โลภเพื่อรักษาสิ่งที่ตนมีอยู่เช่นนี้ ยังไม่คิดทำอีกหรือ จะหวังไปใหญ่ที่จะรักษาพระนาม ว่าพูดอะไรแล้วเหมือนสลักรอยในศิลา พระองค์พระเจ้าอยู่หัวรักษาถ้อย หงสาวดีควรจะจารึกว่า พระเจ้าแปรเจรจาลิ้นเดียวนั้นอาจเป็นได้ แต่ทว่าชาวแปรและเมืองแปรจะฉิบหาย เพราะพระเจ้าแปรรักจะกล่าวเพียงลิ้นเดียวนั้น พงศาวดารก็จะจดไว้อีก ข้าพเจ้าเห็นว่า คนทั้งปวงจะสรรเสริญว่า ซึ่งพระเจ้าแปรยอมเสียคำโดยหวังจะเลี้ยงชีวิตราษฎรให้ร่มเย็นนั้น สมพระนามทันมิกราชแล้ว อันหนึ่งเรายอมที่ตองอูบัดนี้ เกียรติศักดิ์จะต่างกว่าเมื่อเสียเมืองครั้งก่อนซ้ำ เจ้าจะเด็ดถนอมแต่ละแม่เมืองแปรดังว่าปิ่นปักเกล้าตัว กระไรเล่า จะไม่พลอยยกศักดิ์เมืองแปรให้เสมอบ่าเสมอไหล่ตองอูด้วย พระเจ้าแปรจำนนแก่คำรานองก็ผัดว่า เรื่องนี้เราจะใคร่ครวญดูก่อน วันพรุ่งนี้จะชี้ให้แจ้งว่าการตกลงจะเป็นประการใด ว่าแล้วพระเจ้าแปรก็เสด็จขึ้น รานองล่วงรู้อัธยาศัยพระเจ้าอยู่หัวตน ว่าเข้าใกล้พระอัครเทวีแล้ว มิ่งมเหสีปลุกความประการใด พระเจ้าแปรมักจะโอนเอียงอยู่ จึงตามเสด็จล่วงเข้าไปทวารชั้นในแล้วทูลว่าการนี้เป็นการใหญ่นัก ซึ่งพระเป็นเจ้าท่านจะตรองด้วยพระปัญญาให้สุขุมก็ชอบแล้ว แต่ข้าพเจ้าจะฝากคำไว้ข้อหนึ่งว่าการใหญ่ดังนี้อย่าให้สติปัญญาสตรีเข้ามาปน พระเจ้าแปรละอายพระทัยนักก็พยักเอา ครั้นเข้ามาถึงเบื้องในที่ระโหฐานแล้ว พระอัครเทวีได้ข่าวประขันบุญยีตายก็ตระหนก คอยจะซักเอาความจากพระเจ้าอยู่หัว แต่เห็นพระราชสวามีหน้าขมึง คะเนว่าคงมีข้อเศร้าอยู่ด้วยเรื่องเดียวกัน พระอัครเทวีก็ซักเอาความว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านขุนพระทัยเพราะประขันสิ้นหรือ พระเจ้าแปรมักถนอมพระทัยพระมเหสีก็พยักเอา ครั้นพระอัครเทวีรุกเร้า จะเอาสาเหตุที่ประขันกลุ้มกลัดถึงทำลายตัว พระเจ้าแปรก็แจ้งมูลเหตุอันทำลายประขันบุญยีแก่พระอัครเทวีสิ้น และถ้อยคำที่เจ้านายทัพตองอูใช้ทูตมาว่ากล่าว ตลอดจนเรื่องราวที่รานองเห็นดี พระเจ้าแปรก็ไม่ได้ปิดบัง พระอัครเทวีนั้นมากความถือยศ พอแจ้งว่ารานองเห็นดี อันจะได้แต่ละแม่เคียงครองด้วยเจ้านายทัพตองอูเสมอคนธรรมดานั้นแล้ว ก็เกิดน้ำใจเคืองจึงว่า ซึ่งข้าพเจ้าแลพระเจ้าอยู่หัวท่านมีลูกหญิงและปล่อยปละดังนี้ เหมือนว่าเทพยดาส่งกุสุมาเกิดมาให้เสียวง รานองร้อนตัว กลัวทรัพย์สริงคารตัวจากวอดดอก จึงออกปากเห็นดีด้วยชาวตองอู อันหนึ่งว่าลูกเราเป็นของสอพิญญาเล่า เบื้องหน้าหรือจะมิได้เป็นนางพญาหงสาวดี และลูกเราอยู่ด้วยจะเด็ดคนหาตระกูลไม่ ทุกวันนี้คงจะจำใจดอก และไม่ใช่กุสุมาเป็นใจวิ่งไปเอง คนโฉดชาวตองอูกระทำเอาด้วยอุบาย ข้อนี้ก็แจ้งประจักษ์อยู่ทั้งสิ้นแล้ว มาดว่าสอพิญญาอุปราชหงสาวดีเอง ก็ทราบความข้อนี้ดี แม้นว่าพระเจ้าแปรไม่เป็นใจ ร่วมมือกับสการวุฒิพีผู้หลาน เกณฑ์ชายฉกรรจ์สมทบสำแดงออกมาให้เป็นที่รู้ว่า มีใจยินดีด้วยคนผิดแล้ว ครั้นว่าจะเด็ดใช้กรรมที่ตัวทำแก่ประขันแล้ว แต่ละแม่ลูกเรามาดว่าจะตกพุ่มไม้ แต่ทว่าแม่ไม้กุสุมา ชรอยจะตรึงจิตสอพิญญาอยู่ อุปราชหงสาวดีจะเบนมาสู่นางตามเดิม ข้าพเจ้าแลเห็นการข้างหน้าเป็นดังนี้ เสียดายลูกเรามาตกอยู่ในมือคนเสมอนายทหารอย่างจะเด็ดแล้ว ไหนเล่าจะเทียมหน้าลูกหลวงเมืองตองอู พระเจ้าแปรฟังพระอัครเทวีก็กล่าวตัดความเสียว่า น้องเราอย่ามัวชักความให้เบนออกจากรอยเลย รานองนั้นมองกว้างไกลออกไปทุกด้าน ข้าพเจ้านี้เห็นสมควรอยู่ว่าจะผ่อนตาม